ไม่ดู
คุยแล้วตก
ไม่ดู
กำลังจะเด้าเลยเนาะอ้าวเฮียแตกอะไรถัดข้าวไม่เฮีย
เฮ้ยเหี้ยเหี่ยวเว้ยต้องปั้นน้ำใหม่
กำลังกำลังจะคุยครึ่งครึ่งเลย
เหี่ยวเว้ย
เอาเฮียแตกแล้วไอ้เฮียอะไรวะแม่งกระโดดเลยสัตว์หนังกระโดดไอ้เฮีย
เหี่ยวเหี่ยว
แต่ลองไอ้ต่อไปเรามาตั้งสมาคมกลุ่มจังไรกันดีกว่า
ไม่ต้องโตหรอกว่าตอนนี้ก็ตั้งได้แหละ
กูว่าเราถ่ายรูปรวม ลงเอ็ม วิวไหมครับ
แม่ง
วิว
โอ้โห
วิว
แม่งไอ้นายคิดเว้ย
วิวเว้ย
วิวไหมครับ ไอ้เหี้ยไหนครับ
วิวไหม
มึงลองซ้อมพูดดิ
วิวไหมครับ
อ่า อีกทีอีกที
วิวไหมครับ
กล้องกล้องคุณนะกล้องคุณนะกล้อง
บอกไปเลยของกูกี่นิ้ว
วิวไหมครับ
แปดนิ้ว
แปดนิ้วแปดนิ้ว
แปดนิ้วแปดนิ้ว
วิวแปดนิ้วบอกวิวแปดนิ้ว
แปดนิ้วแปดนิ้ว
เลือกเลือกคนไหนก็ได้อยากให้คนไหนวิวกว่าผม
เออ
นี่
แต่ละคนหกนิ้วขึ้นมึงบอก
อ่าเลือกคนนี้ใช่ไหมพิมพ์มาพิมพ์มาส่งส่งส่งเอ็มมาส่งมา
บีมบีมเอหนึ่งต่อบีสอง
ผม ผมเอสี่ครับ
ส่งส่งมาบอกวัดเลยวัดจริงๆเลยว่าขนาดเท่าไหร่
กระดาษ
อ่ะ
กู
อ่อนอ่อนนะเขาจะได้แบบรู้ว่าจริงๆนะแข็งไม่เท่าไหร่
กูแน่ๆนะห้านิ้ว
เอาอ่อนๆพอเนี่ยอ่อนอ่อนแค่นี้
ครับผมผม ผมข้าวเจ้าครับผมข้าวเจ้า
แปดนิ้ว
ผมเขาสวยครับ กินข้าวเหนียวไหมครับ
อ่า ข้าวเหนียวไม่ดีฮะ ข้าวเหนียวคือตอนตอนที่อ่อนก็คือใหญ่แล้วพอแข็งก็ใหญ่ได้แค่นิดเดียวแต่ข้าวเจ้านี่ตอนอ่อนนี่แค่นี้ตอนใหญ่นี่โอ้
ผมข้าวหอม เบิร์ดที่อะไรเบิร์ดข้าวเหม็น
เมื่อเข้าบูดเฮีย
ข้าวบูดข้าวหลายวันเลยอ่ะ
ข้าวเจ้าครับผมข้าวเจ้าครับ
ไอ้ควายกูอะรอฟิวชั่น พอฟิวชั่นกูจะได้อีกร่าง
มึงจะฟิวชั่นกับใครใครฟิวชั่นกับมึง
เฮ้ยแต่วิวนี้มันตลอดนะเว้ยแถววิวอะเสียให้อยู่
วิวดีวิวดีวิวโอ้สุดยอดแล้วขาวจั่วเลยเลย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยกูว่าหัวนมชมพูอ่ะมึงเชื่อกูดิ
วิวอะวิว
นะ
วิวเอ็มดิ
หัวนมชมพูอ่ะ
ไม่ชมพู
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยวิวไงว่าชมพู
กูดูแล้ว
รู้ได้ไง
อ้าวก็กูไปดูมา
รู้ได้ไงผู้หญิงสองคน
กูเห็นมันกูเห็นมันอยู่
มึงเห็นยังไงวะหัวนมชมพู
แล้วกูก็มา
มึงเคยเข้า
ผู้หญิงคนที่กูจะเห็นมานะเว้ย สวยน่ารักขาวหมวยเซ็ก
เออพวกนมดำปี
แบบ มามาจริงนะแบบ
เฮ้ยไม่มีหรอกวาง
แม่งเก็บแต้มอ่ะ โห คนนมแบบ
กูอยากเจออย่างนี้อะไร
คนนมสีน้ำตาลไอ้เหี้ยแบบ อวัยวะเพศแม่งแบบบานออกมาแบบ
ผ่าเบนเลยเปล่า
ไม่หาแบบอะไรที่แบบบานออกมาแบบ
ติ่งมีติ่งแบบเจาะว่าใส่ใส่แหวน
แต่ ก็เคยเจอผู้หญิงเจาะจริงทีหนึ่งที่แบบจะเอานะเว้ย
มึงเอาลงไหม
เอาลง
เอาลง
โอ้โหโคตรพลังอ้
ว่า
พลังมาก
าวเดอะล็อกเลย
น้องเลยน้องขึ้นได้ใจพี่จริงๆเลย
นั่นแหละ เนิ่นจบแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็รู้แล้วว่าต่อจังไร
ไอวิดีโอไอ้สัตว์
อ่าแล้วลง
มึงรู้เหรอ
YouTube
น้องอะไม่ใจ
อีกแล้ว YouTube อีกแล้ว
ให้เมย์ดู
ไอ้เต
ดีมากครับ
ยเตย
รักนุ่นนะแต่วันนี้
เออ สรุปกูดีสุด
แปดแล้ว เมา
นี่ต่อเนี่ย
สวัสดีชาวล็อก
เมา
เออชาวล็อก
สวัสดีชาวล็อกล็อกหรือเปล่าครับสวัสดีชาวล็อก
ชาวล็อก เอาไปเลยเอาล็อกเอาวางไว้เรื่อยๆ
มึงทำไมต้องหันมาทางกูอ่ะ
นุ่มจังเลย
เออพวกมึงจังไร
อืม
จังไรมากครับ
กูชอบ เฮ้ยมึงไม่เชื่อกูนะเว้ยทุ่มครึ่งมึงไปดูที่อดิศรอ่ะมึงไปดูว่าหัวนมชมพูหรือเปล่า
แฟนมันแท้ไหม
เฮ้ยที่นี่ที่ในค่ายกู
ตัว จริงๆเว้ย
แต่ที่เคยอยู่สถานีวิทยุนะเว้ยกับรุ่นพี่ที่แบบแม่งทำไอ้เนี่ยอะไรวะแบบที่เป็น control อ่ะเออ แม่งเล่ากูฟังว่าแม่งบอกแม่งก่อนแม่งมีแบบ
เป็นเท้าอ่ะ
ผู้หญิงแบบทำโรงงานแบบแม่งบ้าเออเออเงี้ย ว่าบ้าเออแบบเข้ามาในงานแบบก็ดีไม่เอาอ่ะเออไอ้เรื่องนั้นแบบแม่งเอานะเว้ย
กูเอาไอ้
เอาแบบไม่ไม่ไหวแล้วว่ะเออนั่งเออแบบเชิญมาคุยเชิญมาคุยเอาปุ๊บ
กูกูเอาเหมือนกัน
ไอ้ที่แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ถุงยางก็มีให้สูบถุงเอาแก๊ปอ่ะเอาอ่ะ นางแก๊ปแก๊ปแก๊ปแบบแล้วพูดแบบรุ่นพี่อายุกูสามสิบอะทำงานแล้วอะเรียนจบแล้วอะมาเล่าให้ฟังอะผมว่าแบบ โหเอาถุงเอาข้าวแก๊ปเอาอะแล้วใส่ถุงอะผู้หญิงนะแบบบ้าๆบอๆด้วยอะเอาแล้วก็ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรอะ
โอ้โหเฮีย
แม่งยังเอาได้วะ สุดๆเลยว่ะ
โอ้โหช่วงเวลานั้นก็ไม่ไม่มีอะไรที่ว่า
แม่งจังไรหมาย เดี๋ยวมุมถูกก็แคบบาทเลย
อืม
อย่าว่าเว้ย
เสียวพอดีร้องร้องมันข้างทั้งคืนเลย
กูใส่กูเขียวสักโลน
อ้าวพัง
พัง